สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับที่ติดตามกันนะครับผม นะครับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้อัปเดต นะครับเกี่ยวกับชวนชมนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบ ต้นไม้นะครับก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพอดีแวะ ผ่านมาทางศรีราชานะครับก็เลยมาอัปเดต นะครับตอแม่พันธุ์ให้พี่ๆที่ติดตาม ของพี่สมพรนะครับก็ฝากติดตามเพจ สวนชวนชมโพธิ์ทองด้วยนะครับผม ของพี่สมพรเองนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับก็จะมีอัปเดตไม้สวยๆนะครับแต่วันนี้นะครับผมพอดีผ่านมาทางศรีราชาก็เลยแวะเข้ามานะครับมาดู ตอแม่พันธุ์นะครับก็มีจำนวน เยอะเหมือนกันนะครับเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับก็จะพาเดินเที่ยวนะครับเดินเที่ยวเดินชมนะครับ เดินเที่ยวเดินชมนะครับพี่ๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมว่าจะมีแจกรายการต้นไม้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่แชร์ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีแจกด้วยนะครับผมอย่าลืมแชร์กันนะครับอย่าลืมแชร์กัน นะครับผม นี่เลย ตอนนี้ก็เริ่มจะติดดอกนะครับเยอะแล้วนะครับ พี่สมพรมีรากทองด้วยนะครับพี่ๆนี่เลย ฝักก็เริ่มติดมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น พี่ตัวนี้เป็นอะไรนะครับ แจม
อันนี้ BNK
อ๋อ BNK นะครับ BNK ก็ติดมาเยอะแล้ว นี่เลยนะครับ ใหญ่แล้วนะครับทำฝักได้แล้ว นะครับพี่ๆ บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่า ดีนะครับบรรยากาศสดชื่นดีนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่อย่าตกเลยนะครับผม นี่เลยเดี๋ยวพามาชมนะครับ พี่ๆที่ติดตามพี่สมพรอยู่ก็น่าจะรู้นะครับว่าตัวไหนนะครับเนี่ย แบบนี้นะครับ <laughs> พี่ๆ เดี๋ยวผมจะมีคำถามนะครับผมท่านใดที่ตอบถูกนะ เดี๋ยวผมจะแจกต้นไม้ด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวเจอท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะถามนะครับเดี๋ยวให้ชมไปก่อนนี่เลยนะครับ โอ้โหดอกสุดจริง ตัวนี้วังนาลายนะครับกิ่งวังนาลาย นะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับกิ่งวังนาลายนะครับ รอบก่อนผมมาถ่ายอยู่ที่นี่ก็ประมาณ2 เดือนที่แล้วนะครับ2 เดือนที่แล้วก็ยังไม่ได้ติดเยอะขนาดนี้นะครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตให้พี่ๆที่ติดตามกันนะครับได้รับชม นะครับผม รอบก่อนมาก็ โดนไล่นะครับโดนไล่แดง ลงนะครับแล้วก็หนอน กินค่อนข้างเยอะเลยใบนี่ สลัดใบหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้ นะครับเริ่มติดดอกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้ว ก็มีฝักแล้วด้วยนะครับเนี่ย นะครับ พี่ตัวนี้เขี่ย พุ่มทองไว้ใช่ไหมครับโอเคนะครับตัวนี้เป็นพุ่มทองนะครับพอดีพี่สมพรแก ติดแยกลูกไม้อยู่นะครับก็เลยนะครับเดี๋ยวผมพามาชมบรรยากาศโดยรวมนะครับวันนี้ นะครับ พี่ๆที่ติดตามกันอยู่ก็น่าจะนะครับตัวไม้ตัวนี้ก็น่าจะ ติดตามกัน นะครับเพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับไม้ ตีพุ่ม ค่อนข้างสวยเลยนะครับผม ก็เมล็ดก็มี ติดฝักค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวผมพาไปชมฝั่งนู้นด้วย นี่แหละ นะครับ นี่ก็เริ่มเขี่ยไว้บ้างแล้วนะครับเริ่มเขี่ยไว้บ้างแล้ว นี่เลย แต่รอบนี้มานะครับจะสังเกตว่าพี่สมพรนะครับถอดตัวโรงเรือนนะครับผมตัดออกแล้วนะครับเพราะว่า พี่สมพรบอกว่าลมไม่เข้านะครับแล้วก็ เหมือนไม้ จะ ใบไม่กิ่งไม่ค่อยเดินนะครับแล้วก็ชะงักนะครับพี่สมพรก็เลยตัดข้างล่างออกนะครับพี่ๆจะสังเกตเห็นว่าโรงเรือน นะครับพี่สมพรตัดออก นะครับประมาณเมตรกว่าๆเลยนะครับจากดิน ไหน จากดินขึ้นไปนะครับผม เดี๋ยวผมแพนให้ดูฝั่งนี้นะครับผมพี่ๆเห็นกันหรือเปล่า นี่เลยนะครับพี่สมพรตัดออกไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม จากดินขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้ลม มันโฟลว์นะครับผ่านได้สะดวกมากขึ้นนะครับและก็ แต่ตอนนี้ ต่อค่อนข้างที่จะฟื้นตัวมากขึ้นนะครับพี่ๆ สำหรับท่านใดที่จะทำโรงเรือนนะครับ ก็ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้ นะครับก็ เนี่ยอันนี้พี่สมพรตัดเลยนะครับตัดเลยนะครับก็ลองทำดูนะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆ นะครับ ปัญหาของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันแต่อันนี้ก็คือเจอปัญหาแล้วนะครับ นี่เลยก็มารีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าเนี่ยได้ตัดออกเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ แต่ขนาดตอเนี่ยพี่ๆยกไม่ไหวแน่นอน <laughs> คนเดียวหลังหักนะครับใหญ่มากๆนะครับผม นี่เลยนะครับพี่ๆสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม นี่เลยดอกมาเยอะแล้วนะครับ กิ่งวังนารายณ์นะครับตัวนี้นะครับทำพุ่มทองนะครับนี่ ฝักติดแล้วนะครับแต่พี่สมพรบอกว่าเมล็ดไม่ได้แบ่งนะครับพี่ๆนะครับก็ท่านใดที่ชื่นชอบไม้ตัวนี้ก็ รอจับจองนะครับเป็นต้นนะครับผมเป็นต้นนะครับพี่สมพรจะแบ่งเป็นต้นมากกว่านะครับเมล็ดไม่ได้แบ่งนะครับผม นี่เลย ก็เขี่ยไว้เรื่อยๆนะครับเนี่ย ดอกไม่ดกนะครับแต่ดอกเยอะ <laughs> พี่สมพรบอกว่าดอกไม่ดกแต่ดอกเยอะนะครับผมนี่ติดมาแล้วนะครับ นี่เลย ก็ติดตามกันได้นะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับพี่ๆที่ชื่นชอบนะครับที่ชื่นชอบ ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับผม ก็ส่วนผมนะครับก็จะเป็นเพจ สวนชวนชมน้องเฌอร์ลินนะครับก็ฝากกดติดตามได้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้ ทาง หน้าจอนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากติดตามกันนะครับก็จะมีไลฟ์สดนะครับแบ่งไม้ประมูลไม้นะครับผม สดชื่นมากเลยนะครับเนี่ยใบ แบบ เขียวขจีเลยนะครับพี่ๆนะครับ โดนฝนช่วงนี้ นะครับ มาอัปเดตให้ชมนะครับพี่ๆนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมจะไปสวนไหนเดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับพี่ๆนะครับยินดีต้อนรับผมด้วยนะครับผมนะครับวงการเราจะได้ มีสีสันนะครับ <laughs> มีสีสันมากขึ้นนะครับผม นะครับ ก็พูดเยอะมากไปก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ตัวนี้ ดำปีเลยนะครับกิ่ง ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวนี้เวนวังดอกดก F2 นะครับติดฝักมาแล้วนะครับพี่ๆนี่เลย ติดฝักมาแล้ว กิ่งดำปี ใบสวยมากนะครับต้นนี้ ใบสวยมากๆนะครับ โอ้โห พี่ๆมาดูต้นนี้นะ ดอกเนี่ยอย่างเดียวดอกซากุระเลย นะครับ นี่เหมือนดอกซากุระเลยนะครับ โอ้โหติดฝักดีนะเนี่ย ติดเยอะเลยนะครับพี่ๆ ผมก็งงเหมือนกันนะเดินเข้ามาตรงเนี้ยหาทางออกไม่เจอแล้วเนี่ย <laughs> กิ่งเยอะเยอะจัง นะครับเยอะมากๆนะครับ นี่ตัวนี้ก็เขี่ยไว้ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับก็ลองทักมาหา พี่สมพรดูนะครับว่ามีแบ่งหรือเปล่านะครับผม จะเป็นโซนกิ่งแม่พันธุ์นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับในโชว์รูมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแพลนให้ดู ออกมาข้างนอกนะครับ นี่เลย ก็มีจำนวนตอเยอะมากๆเยอะมากนะครับ พี่ปีหนึ่งผลิตได้กี่หมื่นเนี่ยตอนเนี้ย ใช่ครับ นะครับเนี่ย บรรยากาศโดยรวมนะครับ แต่ตอนนี้ลูกไม้ยังไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กำลังเร่งผลิตแล้วก็ แยกลูกไม้อยู่นะครับ อ้าวนะครับผมท้ายคลิปแล้วท้ายคลิป เดี๋ยวผมจะแจกนะครับผม กติกามีอยู่ว่านะครับผมท่านใดที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับดูจนจบคลิปนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะแจก1ต้นนะครับเป็นลูกไม้พุ่มทองนะครับผมแจกต้นเดียวนะท่านใดเร็ว รับไปนะครับผมกติกามีอยู่ว่านะครับผม ดูคลิปจนจบนะครับแล้วก็ แคปหน้าจอ เอาไป ลงใต้คอมเมนต์ในเพจนะครับในเพจ Facebook สวนชวนชมน้องเฌอร์ลินนะครับ ว่ากดติดตาม YouTube ช่องเกษตรพาเพลิน Channel แล้วนะครับ ผมจะมีคำถามอยู่ว่านะครับ พุ่มทองนะครับ ใช้ ตัวไหนผสมกับตัวไหนนะครับเป็นพุ่มทองนะครับพี่ๆที่ติดตามกันอยู่ก็น่าจะรู้นะครับผมคำถามไม่ได้ยากเกินไปนะครับผม โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านจงโชคดี 3 2 1 ไปสวัสดีครับ